คือท่า Romanian deadlift นั่นเองครับ วิธีการคือเราจะใช้ดัมเบลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครถนัดใช้บาร์เบลก็คือใช้บาร์เบลเนาะแต่ว่าผมอะชอบที่จะใช้ตัวของดัมเบลเนื่องจากว่ามันต้องมีการ balance ตัวมันต้องแบบเหมือนใช้จัดระเบียบร่างกายเยอะนะครับ ใช้กล้ามเนื้อเยอะกว่านั่นเองเนาะนะครับ วิธีการคือเราจะจับดัมเบลมาสองข้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรามองจากด้านหน้าเนาะตัวของดัมเบลของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงหน้าต้นขาของเราพอดี วางความกว้างของเท้าประมาณหัวไหล่ ปลายเท้าทั้งสองข้าง ชี้ไปด้านหน้า ห้ามเปิดออกโอเคไหมครับปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะครับผมเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการพับสะโพกนะครับ ให้จินตนาการว่าเราจะดันก้นของเราไปด้านหลังให้ไกลที่สุดนะครับโดยที่เราจะให้ตัวของอกของเรานะครับผมยังคงเชิดอยู่และหลังคงยังคงตรงอยู่นั่นเองครับ ดันก้นไปด้านหลัง อกเชิดหลังตรงนะครับ แนวของคอนะครับจะเป็นแนวเดียวกับตัวของลำตัวของเราครับผมนะครับ จะไม่มีการแหงนหน้าเนาะนะครับ เดี๋ยวดูนะเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับ คือลงฟืบนะครับ เวลาที่คุณลงไปใช่ไหมครับ ลักษณะนี้ให้ดัมเบลอยู่ชิดกับต้นขาของเราตลอดเวลา อย่าให้ห่างจากตัวโอเคไหมครับ อยู่ชิดกับตัวของเราตลอดเวลาครับผม พับลงมาจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าตัวของ hamstring ของคุณมันถูกยืดออกนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดคือหลังของเราจะต้องตรงนะครับ ก้นชี้ไปด้านหลังนะครับดัมเบลอยู่กึ่งกลางหน้าแข้งของเรานะครับ ศีรษะนะครับจะไม่มีการแหงนนะไม่แหงนนะครับ เราจะก้มศีรษะลงนะครับผมแต่ไม่ใช่ก้มแบบนี้นะ ให้เป็นแนวเดียวกับลำตัวของเรานะครับ เสร็จแล้วเราจะออกแรงจาก hamstring และก้นพร้อมกับแกนกลางลำตัวนะครับ ล็อกตัวไว้และยืนขึ้นในตำแหน่งเดิม ละเอียดไหมนะครับผ่อนลงหายใจเข้า และขึ้นมาหายใจออก นะครับผ่อนลงจนกระทั่งดัมเบลอยู่กลางหน้าแข้งนะครับ หายใจเข้านะครับ และขึ้นมาหายใจออก ตัวของดัมเบลอยู่ติดกับต้นขาของเราเสมออย่าอยู่ห่างจากตัวนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าอยู่ห่างเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ หลังล่างทำงานทันทีกลายเป็นว่าคุณปวดหลังสำหรับการฝึกท่านี้นะครับ เพราะงั้น ล็อกตัวไว้นะผมให้ตัวออกแรงเนี่ยเป็น hamstring ก้นและแกนกลางของคุณนะผมบีบตุ่มเอาก้นบีบตุ่มผ่อนลงนะครับ เอาก้นบีบตุ่มดันก้นไปด้านหลังให้ไกลที่สุดนะครับ และบีบตุ่มแบบนี้เนาะนะครับ ไม่เอาหลังแอ่นขึ้นมานะครับ นี่คือการงัดหลัง นี่คือการงัดหลังขึ้นมา อันนี้ปวดหลังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ก้นเมื่อไหร่ใช่ไหมบีบก้นปุ่มนะครับปุ่มปุ่มแบบนี้นะครับผมจะเป็นการฝึกท่า อาร์ ดี แอล ที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูเวลาที่ผมทำกับดัมเบลเนาะนะครับ คือ ผมจะเอาดัมเบลไว้ด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วพับสะโพกลง แล้วออกแรงยืนนะครับ ผ่อนลงหายใจเข้าครับผม ศีรษะเป็นแนวเดียวกับลำตัวเนาะขึ้นมาหายใจออกนะครับ อกเชิดหลังตรงเสมอนะ ผ่อนลงหายใจเข้า และขึ้นหายใจออกอ่าจะเป็นลักษณะนี้ครับผมพอแล้วเสร็จแล้ว เวลาเก็บเหล็กนะ ย้ำเตือนนะครับ อย่าก้มเก็บ นั่งลงเก็บ โอเคไหมนะครับ